สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิง Kussamol Singtongteerakul เลขที่ ยี่สิบสาม
และดิฉันเด็กหญิงเตชินีอนุอานเลขที่เจ็ดค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับอาชีพ
และอาชีพที่เราจะสัมภาษณ์นั้น คืออาชีพอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ถึงที่พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์แล้วค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อาชีพอะไรไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่
อ่าสวัสดีค่ะ พี่เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดขอนแก่นค่ะ ตอนนี้อ่าทำเกี่ยวกับตำแหน่งพนักงานนำชมค่ะ
ค่ะคำถามแรกเลยนะคะ วิธีการทำงานเนี่ยทำงานยังไงบ้างคะ
อ่าในการทำงานของเจ้าหน้าที่นำชมใช่ไหมคะ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ในการเข้ามาเนี่ยเราจะต้องมีการรับลงทะเบียน เพราะว่าพิพิธภัณฑ์ของเรามีการให้บริการอยู่สองส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นอ่าด้านล่างเนี่ยเราเปิดให้เข้าบริการทุกวันเลย มีร้านจำหน่ายขายเหรียญที่ระลึกมีห้องสมุด แล้วก็มีนิทรรศการหมุนเวียน ซึ่งจะเป็นสถานที่ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนสถานที่ที่สองนะคะจะเป็นชั้นสองของเรา จะเป็นนิทรรศการหลักเกี่ยวกับนิทรรศการเงินตราโบราณภาคอีสาน แล้วก็เรื่องราวเมืองขอนแก่นในช่วงปี สองพันห้าร้อย นะคะ ในการขึ้นชมนิทรรศการชั้นสองจะขึ้นชมเป็นรอบเวลาค่ะ แล้วก็จะมีการชำระตั๋วเข้าชมด้วย ถ้าหากสนใจขึ้นชมนิทรรศการชั้นสองก็จะมีราคาตั๋วสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ห้าสิบ บาท แล้วก็เด็ก ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติ ห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็ในตำแหน่งของพี่ก็อาจจะมีเป็นเกี่ยวกับตั๋วหรือว่าเงินตราต่างๆ รวมถึงการเก็บข้อมูลสถิติด้วย มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
มีอีกคำถาม
อ่า โอเคค่ะ
การทำงานนี้นะคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ ทุกคนอยากรู้กันไหมคะว่า ถ้าอยากทำงานเหมือนพี่เขาเนี่ยต้องเรียนจบคณะอะไร งั้นเชิญคำถามต่อไปได้เลยค่ะ
อ่าสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากมาทำงานเกี่ยวกับด้านพิพิธภัณฑ์ เราก็มีเปิดรับวุฒิการศึกษาหลายวุฒิการศึกษาเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ใครชอบในแนวประวัติศาสตร์นะคะ เรียนประวัติศาสตร์ หรือโบราณคดี หรือมนุษยวิทยาก็ได้ แล้วก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่บางนำชมบางท่านนะคะ จบคณะมนุษยศาสตร์ภาษามาก็รับได้เช่นกัน โดยเจ้าหน้าที่นำชมเองต้องพูดภาษาที่สามได้ด้วยนะคะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ภาษา เช่นพี่ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เพื่อเราที่จะได้รองรับชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะอ่า
ส่วนใหญ่เนี่ยมีชาวต่างชาติมาที่นี่เยอะไหมคะ
อ่า ส่วนใหญ่ก็จะมีมาเรื่อยๆค่ะ มี walk in มาเรื่อยๆนะคะ ทั้งโซนเอเชียเองประประเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่นก็มี แล้วก็จะมีโซนยุโรปหรือว่าอเมริกาก็มีเหมือนกัน ก็จะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมเรื่อยๆ ความสามารถของเจ้าหน้าที่นำชมแน่นอน การสื่อสารได้หลายภาษาก็ย่อมดีต่ออาชีพของเรานั่นเองค่ะ อ่า
แล้วก็ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับรายได้นะคะของพี่ค่ะ
รายได้ของเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์นะคะ ก็คือวุฒิการศึกษาเนี่ยเรารับสมัครในวุฒิการศึกษาปริญญาตรีก็จะสตาร์ตตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปใช่ไหมคะ แต่สำหรับรายได้พวกพี่ก็จะสตาร์ตตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปนะคะ หากน้องๆสนใจในตำแหน่งตอนนี้ก็เป็นพนักงานราชการค่ะเผื่อน้องๆหนูๆคนไหนสนใจนะคะ มาทำงานพิพิธภัณฑ์ด้วยกันค่ะ แล้วก็จะเจอน้องๆหนูๆเด็กและเยาวชนมากมาย แล้วก็ผู้เข้าชมทั่วไป แต่อาชีพนี้นะคะก็จะมีข้อนะคะควรระวังควรปฏิบัติด้วยนะคะ เช่นอาชีพนี้เนี่ยเราเป็นอาชีพบริการค่ะ เราจะทำงานทุกวัน วันหยุดเราจะไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์หรือเทศกาลนักขัตฤกษ์เหมือนกับคนทั่วไป เพราะว่าเราต้องรอให้บริการนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะก็ต้องมีความอดทน เพราะว่าเราต้องมาทำงานทุกวัน แล้วก็เราเป็นอาชีพที่ต้องใช้คำพูดในการทำงาน คำพูดต่างๆที่เราจะสื่อสารออกไป เราควรที่จะมีการคิดแล้วก็ไต่ตรองให้ดีให้เหมาะสมกับ บุคคลแล้วก็สถานการณ์ต่างๆด้วยนั่นเองค่ะ
แล้วก็ข้อควรระวังของงานนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนที่บอกไว้ก่อนหน้านี้เลย ข้อควรระวังเรื่องการพูดต่างๆการสื่อสารให้ถูกกับกลุ่มบุคคลหรือวาระโอกาสสำคัญต่างๆ แล้วก็ สุขภาพค่ะ ทำงานได้ดีต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีแล้วก็จะทำงานได้ดีทุกตำแหน่งงานเลยค่ะ โอเค
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการสัมภาษณ์พี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพี่แนนค่ะ
พี่แนนเพียงเท่านี้นะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับป้าจิ๊บชวีวันนะคะ แล้วก็ขอให้ป้าแนะนำตัวอีกทีนะคะเผื่อทุกคนยังไม่รู้จักป้าค่ะ
อืมค่ะป้าชื่อป้าจิ๊บชวีวันนะคะร้านชวีวันนะคะอยู่ที่โรงอาหารขอนแก่นวิทยายนค่ะ
แรงบันดาลใจในการทำงานของป้าคืออะไรคะ
อืม คือป้าทำอาหารมาทำขนมมานี่ก็อยากให้ลูกๆชิม คนที่เป็นแม่ค้าคนที่การที่ทำแล้วมีลูกๆได้กินชิมแล้วว่าอร่อยป้าก็มีความสุขแล้วค่ะเนี่ยคือแรงบันดาลใจเราจะจะทำเรื่อยๆต่อไปพัฒนากันขนมของเราเรื่อยๆให้ลูกๆได้ทานกัน
การทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าโอเคอยู่ลูกลูกๆก็อุดหนุนดีพวกป้าก็ชื่นใจค่ะ
อาชีพของคุณป้ามีผลต่อโรงเรียนยังไงบ้างคะ
ก็ก็มีมั่งแหละลูก คือถ้าพวกป้ามาขายจำหน่ายที่นี่ทางโรงเรียนก็ได้ ค่าเปอร์เซ็นต์จากพวกเราเนาะพวกหนู ก็ได้อยู่ด้วย แล้วก็มีการพัฒนาในโรงเรียนเราด้วยค่ะ อืม
ขนมที่คุณป้าขายเป็นคุณป้าทำเองหรือว่ารับมาขายคะ
ทำเองด้วยลูก ทำเองแล้วรับมาด้วยค่ะ เพราะเราต้องหลากหลายด้วย ทำเองด้วย
เต็มสิบคุณป้าให้โรงเรียนเราเท่าไหร่คะ
เต็มสิบเหรอ ก็ให้สิบหมดแล้วลูก
ขอเหตุผลได้ไหมคะ
อยากรู้เหรอ <laughs> พอแล้วลูก ไม่ตอบดีกว่า
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค ขอให้ลูกๆมีกินแบบสบายๆ อร่อย ทานอาหารอร่อยๆ ถูกสุขอนามัยก็แม่ค้าก็มีความสุขแล้วลูก อะไรนะ
มีอะไรจะบอกเด็กๆในโรงเรียนไหมคะ
ก็อยากให้ลูกๆนะคะ มาอุดหนุนผู้ประกอบการเรา เพราะว่าผู้ประกอบการเราเนี่ย เต็มใจที่จะให้บริการลูกๆอยู่แล้ว แล้วก็อาหารเราจะสะอาดถูกสุขอนามัย พวกเราได้ตรวจโรคทุกปีนะลูก ถ้ากินของข้างนอกเราเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะปนเปื้อนอะไร แต่ของเรานี่มันควบคุมอยู่โภชนาการอยู่แล้วลูก นี่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ การสัมภาษณ์ป้าจิ๊บชวีวันก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ